ผู้ฟังอะผู้จัดการนะ <laughs> ไอ้เรากับน้องก็ทำงานแล้วก็คุย <laughs> สนุกสนาน <laughs> แหมมีการแบบแซวอีกนะใครจะให้ความเพลิดเพลินผู้จัดการอ่ะก็จริงนะผู้จัดการก็คงใจหายอะ <laughs> ไม่มีเด็กนรกมาทำงานด้วย <laughs> ขำมาก <laughs> แต่ละเรื่องนะ <laughs> รายได้พิเศษ <laughs> คิดได้นะ <chuckles> ออกมาแล้วใครจะให้ความเพลิดเพลินกับผู้จัดการพูดไม่ชัดด้วยนะ ผู้จัดการเหงาแย่เลย <chuckles> ไปสมัครคนหนึ่งอะแต่ได้2คนเขารับคนเดียวไงแต่น้องมันแบบก็ไปติดน่ะก็เลยไปด้วยไงไปคุยไปอะไรเงี้ยช่วยกันคุยช่วยกันอะไรผู้จัดการวันๆไม่ได้งานหรอกนะคุยอะคุยโม้คุยอะไรน่ะคุยไปเรื่อยอะ <chuckles> ไม่บอกว่าออกมาแล้วคุณนะออกมาใครจะให้ความเพลิดเพลินผู้จัดการ <chuckles> ถ้าพูดไม่ชัดนะไอ้น้องนั่นน่ะ <chuckles> วันนี้ดีนะคะความร้อนยังไม่ขึ้นเลย เกิดอะไรขึ้นเนี่ยบางวันก็ ขึ้นวันนี้ยังไม่ขึ้น อย่างถ้าไม่ขึ้นก็นั่งๆไปเรื่อยๆสักพักนึงอ่ะ ขำมากเลยใครจะให้ความเพลิดเพลินผู้จัดการมาถึงเรานี่ไม่ได้ทำประโยชน์อะไรเลยนะมีแต่ให้แต่ความบันเทิง <chuckles> แต่ก็จริงนะวันวันหนึ่งก็สัพเพเหระอะไรก็ไม่รู้ <chuckles> <chuckles> เดี๋ยวแม่ให้นะคะเดี๋ยวแม่จัดรอแป๊บหนึ่ง รับผิดชอบไปแล้ว3ชิ้นอร่อยมากเลยค่ะ แต่ว่าทานมากกว่านี้มันจะไม่อร่อยนะคะของเนี่ยของอะไรเนี่ยมันต้องพอดี ใช่ไหมคะอะไรมันต้องดีถ้ามันไม่พอดีกันมันจะไม่อร่อยมันก็จะเกินอ่ะมันจะเกินพิกัดเหมือนเช้าขึ้นมาเนี่ย วันหนึ่งเนี่ย ทานกาแฟแก้วหนึ่ง ไข่ฟองหนึ่ง ขนมปังแผ่นหนึ่งอันนี้พอกำลังดีแต่ถ้าวันไหนไข่2ฟองขนมปัง2แผ่นกาแฟแก้วหนึ่ง มันเกินอ่ะแล้วมันจะไปคลื่นไส้ทีหลังมันจริงๆมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะมันอะไรมันต้องพอดีอ่ะถ้าทานเยอะไปมันก็จะไม่ดี <chuckles> จริงไหมคะ <chuckles> <chuckles> เรื่องเล่าเช้านี้ <chuckles> เรื่องเล่าน่าอายเช้านี้ อะไรก็ไม่อายเท่ากางเกงในไปหล่นหรอกวันนั้นน่ะวันนี้มาคุยมันขำนะแต่วันนั้นนี่มันไม่ขำนะคนเต็มเลยอ่ะคนตอนเย็นน่ะตอนเย็นนึกสภาพเนี้ยตอนเย็นคนมาจ่ายคนมาซื้อกับข้าวแล้วเดินกันเยอะๆอ่ะแล้วข้างทางเป็นที่เขาขายกับข้าวกันอ่ะขายกับข้าวขายอะไรขายอะไรอ่ะอีกข้างหนึ่งเขาก็ขายของกันอ่ะแล้วสองคนพี่น้องเดินออกไปอ่ะแล้วกางเกงในร่วงลงมาน่ะคิดสภาพสิคะ แล้วก็เถียงกันแล้วเฮ้ยของใครวะเนี่ยอะไรเนี่ยของใครมาทำหล่นเนี่ย แล้ว <chuckles> ทันใดนั้นก็คือ <chuckles> เหี่ยวข่าวเหี่ยวข่าว <laughs> กูรู <chuckles> ของเธออะ <laughs> ไม่น่าบอกเลยเนาะ ก็กลัวไม่มีใครเก็บไปไงถ้าเกิดไม่ใช่ของสองพี่น้องนี่สองพี่น้องนี่คงไม่เก็บมาไงบอกของเธอเราก็ต้องก้มลงหยิบแล้วใส่กระเป๋ากลับบ้านเลย <laughs> ขำ <chuckles> วันนั้นอายมากๆเลยมันบอกของเธอ <chuckles> ตอนแรกก็จะโทษน้องหรอก <chuckles> เนาะบอกไม่ใช่ของฉัน <chuckles> ใจจริงอะคิดว่าน้อง <chuckles> <laughs> ของเธอ <chuckles> ของฉัน <chuckles> แม่ค้าคนนั้นโอ้โหแกก็ดีเนาะแกคงมองอยู่อ่ะสองพี่น้องเนี่ยแกคงมองอยู่อ่ะนั่งยืนมองอยู่อ่ะนั่งมองอยู่นั่งขายของอ่ะ <chuckles> ไอ้เราก็ ไปทุกวันแหละก็ซื้อของเขาแหละ <laughs> แต่ว่า สนุกดีเพลินดี <chuckles> <chuckles> หายไวๆนะคะหลานภูเขา ขอให้หายไว